ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ในวันนี้เราก็มาอยู่กันใน map ของ Craft Food นะทุกคนนะ ในวันนี้ผมก็จะมาทำอาหารกันนะทุกคนนะก็เห็นว่า map นี้ค่อนข้างน่าสนใจดีนะทุกคนนะคือดูได้จากข้างๆเลยนะฮะคือแบบมันสวยมาก นะผมก็เลยจะลองมาเล่นดู ซึ่งตอนนี้ผมมีเงินอยู่ที่ 5,000 นะเพราะว่าผมเนี่ยได้ AFK เอาไว้ก่อนมาคลิปนะครับแล้วเราก็รับเงินมาเลยนะฮะตอนนี้มีอยู่ 5,900 นะครับงั้นเราก็จะต้องมาซื้อของตรงนี้นะทุกคนนะ คือเราจะต้องซื้อของ นะซื้อเป็นวัตถุดิบแล้วก็เอาไปผสมกัน นะครับนะซึ่งตอนนี้ผมมีเงินอยู่ 5,000 ผมจะซื้อเป็นน้ำตาล นะซื้อมา 3 เลยนะฮะซื้อไข่ หมดเลยได้ปะซื้อไข่มาเลยนะครับ5ฟอง นมอีก4กล่องนะฮะแล้วก็ อันนี้คืออะไรแป้งปะไม่เป็นแป้งไหม ไม่รู้เหมือนกันนะฮะงั้นก็กลับไปที่ห้องครัวของเรานะฮะนี่ก็คือเป็นเตาสำหรับทำอาหาร นะซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า สูตรมันคืออะไร อย่างน้อยก็คือผมจะลองใส่แบบ ทั้งหมดนะฮะใส่แบบทั้งหมดไปนะฮะผมจะได้เป็นอะไรเนี่ย ไม่รู้นะครับมา ใช้เวลา 20 วินะครับงั้นเดี๋ยวเราเตานี้เราใช้เป็นแป้ง2ได้ไหม เอาแป้ง2ไม่ได้เหรอ นม แป้งกับนมเป็นขนมปังนะฮะเราก็จะลองแบบใหม่ๆนะฮะ ก็เป็นแป้งไข่ คืออะไรวิปครีมเหรอ ไม่รู้นะฮะลองเอามาก่อนนะครับแล้วก็เอาเป็นไข่ นะแล้วก็โอ้ก็เป็นไข่ต้มเลยนะฮะใส่ไป เอาหลายๆอย่าง อันนี้คือแก้วนมเนี่ยก็คือเราเอาแบบหลายๆอย่างนะฮะ เดี๋ยวกันนะเราได้แก้วนมมาละอ๋อ hot milk โอเค ลองใส่เป็น sugar นม เป็นเรียกว่าไงลูกอมนี่ครับ แล้วก็แป้งไข่เราทำไปแล้วเนาะ งั้นเดี๋ยวก็ปล่อยไปก่อนแล้วกัน นะฮะเดี๋ยวเราเอา ของเนี่ยมาวางก่อนนะทุกคนนะคือเมื่อเราทำเสร็จแล้วเนี่ยให้เรามาวางของตรงนี้นะฮะ มันจะทำให้เราได้เงินนะทุกคนนะ เดี๋ยวก่อนเอาขึ้นมาปึ๊บ เดี๋ยวนะวางดีๆดิ วางยากจังเลยฮะ เอาขึ้นมา วางให้มันเป็น เรียงกันหน่อย มันเลขแปลกกันทุกคนคือเลขศูนย์มันอยู่หน้าสุดนะปกติผมเห็นเลขศูนย์อยู่ด้านหลังนะเลยไม่ค่อยชินกันเท่าไหร่ นะฮะ มา นี่ไง milk candy เนี่ย หรือลูกอมนมนั่นเองนะฮะนี่ ตอนนี้ ทำให้ผมนั้นได้เงินเร็วขึ้นนะครับสามารถเอาไปซื้อเป็นวัตถุดิบได้นะเรามีเงิน 2,000 นี่ครับนะอ๋อเนี่ยมันมีสูตรอยู่นี่ไงนมไข่เป็นอะไรก็ไม่รู้ นะครับเหลืองๆ เนี่ยแต่เราก็ต้องลองสามารถลองได้นะฮะแต่มันจะรีในอีก 18 วิ เนี่ย restock แล้วทุกคนนะ มาดูว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะไอ้ราคา 10,000 เนี่ยผมยังซื้อไม่ได้นะฮะซื้อเป็น sugar มานะฮะ ไม่รู้ว่ามันให้ราคาดีหรือเปล่าไม่รู้นะฮะซื้อมาก่อน ซื้อไข่ไป2ฟองเงินไม่พอแล้วนะฮะซื้อนม นมนี้ซื้อได้หมดนะฮะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นแป้งนะราคา10บาทซื้อมาให้หมดเลยนะครับแล้วก็กลับไปที่ห้องครัว นะฮะซึ่งผมจะทำเป็น sugar ก็คือเป็นลูกอม นะ lollipop แล้วก็ลูกอมแล้วก็น้ำตาล เอ้ยไม่ใช่น้ำตาลน้ำตาลกับแป้งนะครับ นมกับไข่ นี่ไงคือไปเห็นสูตรมาเมื่อกี้นะฮะ แล้วก็ แป้งกับอะไรเดียแป้งนมมีแล้วแป้งนมไข่นี่ไง เฮ้ยเมื่อกี้มันแบบทำไมมันมีรูปหัวใจขึ้นด้วยทุกคน หยิบขึ้นมา คืออะไรอ่ะเป็นหัวใจอ่ะทุกคนติด mutate เหรอ ไม่รู้นะฮะ ลองหลายๆสูตรเอาเป็น อะไรเดีย นี่ไง3อย่างเนี่ย เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะอุ้ยมีแบบระดับโกด้วยนะทุกคนนะ อันนี้เราทำไปแล้วงั้นเราก็ปล่อยนี่ครับ เอ้ยเดี๋ยวเรายังไม่มีแบบธรรมดา ใช่ปะเรายังไม่มีแบบธรรมดาครับแบบธรรมดาไปด้วยนะฮะ อันนี้คืออะไรไม่รู้นะฮะ ไม่รู้จักเลยรู้จักแค่บางอันนะฮะอันนี้แบบเรามีแบบเป็นรูปหัวใจนะก็รูปแบบธรรมดา นี่ครับนะก็ใส่มาให้หมด ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวเอาเมาส์กดดีกว่าน่าจะเร็วกว่านี่ครับ นี่มีติด golden กับติดหัวใจนะติด love นะทุกคนนะ คือโอ้ตอนนี้มี 8,000 เนี่ยมันน่าจะแบบให้เงินค่อนข้างเยอะเนี่ยครับ นี่เลยนะ คือมันจะบอกอยู่นี่ไงทุกคนคือปกติมันจะคูณ1นะฮะแต่ถ้าเป็นหัวใจเนี่ยมัน 1.5 นะแล้วก็หัวใจเนี่ยโอกาสออก 8% นะฮะโก 4% ซึ่งผมมีโกอยู่อันหนึ่งนะทุกคนนะตรงนี้เลย ต่อไป 80,000 เป็นแครอทนะฮะ 10,000 ซื้อมานะฮะแล้วก็ซื้อ sugar นะครับ1อันซื้อไข่ เอามาโอเคก็คือผมจะใช้ วัตถุดิบที่ราคาแพงมารวมกันก่อนนะฮะก็คือนี่เลย อันนี้คืออะไรไม่รู้นี่ครับ น่าจะเป็นมันหรือเปล่าใส่ sugar ใส่นมใส่ขนมปังไม่สิใส่แป้งเนี่ยแป้งไข่แล้วก็น้ำตาลเนี่ยออกมา ใช้เวลา30วินี่ครับนี้คือ ใกล้จะเต็มแล้วเหลือแค่2ช่องก็จะเต็มแล้วนะฮะซึ่งจะปลดล็อกตรงนี้ก็คือใช้เงิน 20,000 ซึ่งผมว่ายัง ไม่จำเป็นเนี่ยเราทำให้มันเต็มก่อนดีกว่าค่อยเก็บเงิน ไปเปิดนะฮะ มาซื้อของเพิ่มเราจะซื้อเป็นของราคา 10,000 อีกนะฮะ นี่เลยนะฮะซื้อมา2อัน นะฮะ แล้วก็มาทำใหม่นะฮะคือแบบปกติ1อันนะครับนี่ แล้วก็กับไข่เนาะ ถ้าใส่แป้งก็คือจะเป็นเหมือนเดิมนะฮะแต่ถ้าใส่ไข่ก็จะเป็นแบบใหม่นี่ครับ เพราะทุกคนตรงนี้มี spin ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะลอง spin ดูนะทุกคนนะว่าผมจะ ครับนะ ได้โอ้โหมันคืออะไรมันฝรั่งไหม น่าจะใช่นี่ฮะ แล้วก็เอามันฝรั่งกับแป้งมารวมกันนะฮะก็จะเป็นแบบนี้โอเค20วินะเดี๋ยวเราเอาตรงนี้มาวางก่อนแล้วกันนะครับ ปึ๊บแล้วก็วางไป โอเคเราใช้เงินแบบให้มันหมดไปเลยนะฮะ แล้วก็เอามาแบบรวมกันทุกอันเลยทุกคนนะ คือเราจะได้เป็นอะไรเนี่ยมันคืออะไรไม่รู้นะใส่ไปเลย นะฮะนี่แล้วก็นมนะฮะของใหม่ โอเค ที่เหลือมันก็แบบเดิมๆแล้วนะฮะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเนี่ย รอตู้รี เยี่ยมเลยนะฮะตอนนี้ เงินกำลังมารัวๆเนี่ยเราต้องเก็บ 80,000 หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิด นะ 80,000 เราจะได้เป็น ใช่ 80,000 เราจะได้แครอทนะฮะเดี๋ยวซื้ออันนี้มาก่อนเนี่ย มีนะฮะ ซึ่งโอ้นี่ไงทุกคนได้ diamond มานะฮะ ว้าวไหนดูซิ diamond อยู่ที่เท่าไหร่นะฮะตอนนี้ reward เราก็จะได้เป็นแครอทนะฮะ reward ตรงนี้เนี่ยคือถ้าผมเก็บของธรรมดาได้ครบ30อันผมจะได้เป็น tomato นะได้เป็นมะเขือเทศ1อันแบบฟรีๆเลย นะโอ้ diamond โอกาสออกอยู่ที่ 2% นะคือน้อยมากนะแต่ก็คือเราได้มาแล้วเนี่ย ตอนนี้ทุกคนคือสต็อกมันรีแล้วนะครับนะงั้นเราก็จะมาซื้อของกันไข่ได้ นมได้นะฮะแป้งไม่ได้ เดี๋ยวก่อนนะลองใส่แป้งแป้งได้ก็ใส่นมได้ อ๋อคือแบบมีหลายสูตรมากนะทุกคนนะคือแบบ เดี๋ยวผมขอลองเอาแบบอันเยอะๆก่อนแล้วกันนะฮะใส่ sugar ไม่ได้เนี่ยไข่แล้วก็นมเนี่ยนี่ลองใส่แบบนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็นี่เลยแครอท potato นี่ฮะ ไข่ ได้ไหมไม่ได้โอกาสติดกาแล็กซี่นี่เท่าไหร่อ่ะ โอ้แต่กาแล็กซี่คูณ5เลยทุกคนนะแล้วคือเราใช้ของที่ดีที่สุดด้วยนะฮะกาแล็กซี่อยู่ที่ 1% นะฮะโอ้โหคือผมได้ของดีแล้วนะทุกคนนะ ได้โอกาสออกที่ 1% นะฮะเยี่ยมเลยแหละเพราะว่ามัน คูณ5เลยทุกคนนะคือแบบเยอะมาก กาแล็กซี่ของเรานั้นให้เงินอยู่ที่ วางสิเพื่อน เอาคือให้736บาทต่อวิเนี่ยโหคือให้เยอะมาก เนี่ย เยี่ยมไปเลยนะฮะนี่คืออีเวนต์ยังไม่เกิดเลยนะทุกคนนะคืออีเวนต์เนี่ยมันจะมาใน2นาที นะครับนะคือแบบเราได้กาแล็กซี่มาแล้วนะฮะโหได้เงินเร็วมากนะตอนนี้ผมมีเงินอยู่ 100,000 เอาละครับท่านผู้ชมครับก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับ map Craft Food นะทุกคนใครที่อยากลองเล่นก็ไปลองเล่นกันได้นะฮะสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ